มาพบกับนิชาหลานย่าชีนะคะ วันนี้นิชาจะไปซื้ออะไรนะคะ ดู ควักตังค์มาให้พ่อดูนะคะ ได้กี่บาท
เอา
หืม
กี่บาทนี่4 บาทนี่นะ
ไหนตังค์อยู่ไหน โอ้ยตั้ง4 บาทไหน โอ้มีแบงค์20ด้วย หนูจะไปซื้ออะไร
ไม่เหรอ
หืมหนูจะไปซื้ออะไร
ไม่รู้
หืม
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
ซื้ออะไรอ่ะ
นิชาจะไปซื้ออะไร หืม
แค่ก็พูดสิ
ฮะนิชาจะไปซื้ออะไรคะ
ผมไม่รู้
อ่ะไม่รู้ จะซื้ออะไรอ่ะ
ไม่ก็พูดสิ
หนูก็พูดสิหนูจะไปซื้ออะไร
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะหนูตังเอาตังออกมาทำไม
ถ้าคนอื่นเนี่ย
ฮะ ดู
อยากไป
ไปไหน
ตลาด
ไปตลาดซื้ออะไรตลาด หืม
เหมือนเมื่อกี้
ซื้ออะไร
ชี้
ซื้อสลาม
แต่
ชื่อเดี๋ยวมันก็ติดผมสิ
จะใส่หนูเห็นมีของเล่นหนูจะซื้อของเล่น
ซื้อของเล่นไปทำไม
ซื้อของเล่นมาเล่น
เนาะ
อยากไป
บอกพ่อสิพ่อจะพาไปไหม
พ่อจะพาไปไหม
ถามพ่อ
ไปวันนี้
อยากไป
ไปไม่ได้ไม่มีตังค์เติมน้ำมันแล้ว
ฮะ
ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
ตังก็อยู่ให้หนูอะไร
ไป4 บาทไม่พอค่าน้ำมันแล้ว
โอเคหนูให้
เอาตังค์ให้พ่อนะคะค่าน้ำมัน แล้วจะพอซื้อของเล่นไหมล่ะ
ฮะ
จะพอซื้อของเล่นไหมล่ะเอาตังค์ให้พ่อค่าน้ำมันแล้ว
ได้
จ่ายค่าน้ำมันนะคะ จ่ายค่าน้ำมันพ่อ
เอาใส่มือพ่อกี่บาท
ค่าน้ำมันกี่บาท ค่าน้ำมัน4 บาท ค่าน้ำมัน4 บาทนะคะ ให้พ่อไปเติมน้ำมัน
เอาแล้วเงินค่าขนมนิชาเรามีไหม
ค่าขนมค่าของเล่นล่ะ ค่าของเล่นหนูล่ะ
ก็
ไหนค่าของเล่น อันนี้คือค่าของเล่น อันนี้คือ ค่าน้ำมัน4 บาท นะคะจะไปไหมมันก็ไม่พอค่าน้ำมันสิ4 บาทเองพอไม่พอค่าน้ำมันเลยนะ ทำไมค่าของเล่นเยอะจังล่ะ มันก็ไม่พอสิลูก งานมาเพิ่มอีกแล้ว2 บาทเป็น 6
เอาไปเลย
<laughs> เอาไปเลย6 บาท
6 บาทไม่พอค่าน้ำมันเลย
<laughs> นางบอกว่าเอาไปเลย 6 บาท
รถยนต์นะ
ฮะ
รถยนต์นะ
เพิ่มอีก
เอาแบงค์มาให้พ่อมา ณิชาตังเหรียญมา เอาไหม
ก็ได้
ค่าของเล่นล่ะ ค่าของเล่นล่ะทีนี้
ใช่
ค่าน้ำมันพ่อล่ะ พอไหม
ไม่มีแล้ว
เนี่ย
หนูไม่มีแล้ว
เอาแค่นี้ไม่พอเลย พ่อหมดนะ ในตังณิชาเนี่ยพ่อดูดิ มีอะไรไหมกระเป๋าณิชา มีแค่แมสครับ หมดแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ไม่มีตังค์เลยทีนี้
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามณิชาหลานย่าชีนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ว่าจะได้ไปตลาดหรือไม่ไปตลาดนะคะ สวัสดีค่ะ